สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ <coughs> จะมา แนะนำนะฮะวันนี้เราซื้ออึ่งมานะครับ เป็นอึ่งย่างนะครับเราจะเอามาย่างนะครับกับน้ำพริกเจียวบองนะครับ ของแม่อ๋อยนะครับสูตรแม่อ๋อยน้ำพริกเจียวบอง <laughs> นี่นะครับอึ่ง ซื้อมาจากตลาดนะครับ หรือเขาต้องเอาเกลือนะครับ ใส่ให้หน่อยนะครับ ทาเกลือ นี่นะครับ เราจะเอาไปย่างไฟนะครับ กินกับน้ำพริกแจ่วบองนะครับผม ครับตอนนี้เราเอาอึ่งนะครับมาใส่ไม้หีบนะครับอย่างนี้นะครับ มันจะปิ้งง่ายแหมหน่อยนะครับ เราไปวันนี้เราจะทำ ย่างอึ่งนะครับมะเขือนะครับ กับน้ำพริกแจ่วบองนะครับ ครับนี่นะครับ
โอ้มาง่ายเดี๋ยว
ย่างทีละด้าน ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ
ไปรอพี่จะได้ไปนอนปุ่น
อ๋อ
อันนี้คืออย่าง
ครับนี่นะครับย่าง สูงๆหน่อย ไฟอ่อนๆหน่อยนะครับ
ขอมีเราขอเบียร์เนี่ยนะ
กำลังไข่นะครับช่วงนี้กินกบกินเขียดกินอึ่ง <laughs> อาหารตามธรรมชาติตามฤดูกาลนะครับ นี่นะครับ อึ่งทาเกลือย่าง
นั่นยังดิ
โอ้ดูครับ ไข่เต็มท้องเลย
สะบัดใส่กัน ตอนนั้นนะกันนะเนาะ
ก็ย่างไปนะครับ
ตอนเขาดึงเนี่ยเนาะ มันตึง
ครับวันนี้กับข้าวหลายอย่างอยู่นะครับปิ้งป่าก็มีนะครับ ปิ้งอึ่งก็มี <laughs> แค่ข้าวเห็นหน่อย
ถ้าได้ข้าวเหนียวเขาจำอองลองมันป้า
<laughs> ตรงนี้สุดยอดแต่อันนี้คั่วเกลือปูอะ ฮะคั่วเกลือเนาะ
ข้าวปู
คั่วปูนะครับ คั่วน้ำใส่เกลือ ทำแบบบ้านๆปูนานะครับ
อืม
<laughs> นี่นะครับปิ้งไฟอ่อนๆ ให้มันเหลืองๆนะครับ
เรื่องส่งเจ้านงเจ้านายกันมาได้นี่เออ
อันนี้ไอ้มดนี่
100
ป๊าบ
เผื่อชีวิตคุณว่า
นี่นะครับ ปิ้งให้มัน เหลืองๆก่อนนะครับ
ไอ้โจงไอ้เปิ่นดีนะเปิ่นมาได้แชร์ตีเขาอันรถเฮ็ด
ครับนี่นะครับ ย่างไฟอ่อนๆน้ำมันพริกมันหน่อยนะครับ นะครับ เราจะกับน้ำพริกแจ่วบองนะครับ สูตรของแม่อ๋อยนะครับ แจ่วบองสูตรนี้อร่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะครับ ครับนี่นะครับไอ้จงมาช่วยพอ <laughs> ปิ้งอึ่ง
ไอ้โจงเหล็กนี่นี่ เหล็กติดใคร
เห็น
มา จิ้มกับน้ำพริกแจ่วบอง
คนเฒ่าว่าไป นั่งอู้เล่นกับคนเฒ่าเปิดเขียน
ครับ
จะบ้านเขา
ไอ้จงช่วยพอ
ไปนอนเตือเข้าแบบวัน
ของเชียร์กันนักครับวันนี้
อันนี้ไม่สั่งเอา3แล้วอ่ะจะเอาในห้อง
ผมน้องเลยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
ไผมียาดีว่าอย่างที่มาส่งให้โจ้นะครับที่มันออกนะครับ
อะ <laughs>
ส่งให้โจ้ดู
เออเนาะ
ใส่มัน
มงงเลย โอ้เราไผ่มายื้อยองยื้อยองกันนะเข้าใจไหมพี่ โอ้ไอ้คนรอมาแล้วนะครับวันนี้
ผมจนพี่กินเบียร์สักสองคน
<laughs> เลยเลย
ใช่นะ
ครับเราย่างไปเรื่อยๆนะครับวันนี้
ก็ได้มารับแต่วันว่ะว่าเราไม่ได้ส่งเนี่ยเคิร์ดอยู่หันอยู่เกียรติยื้อเขาไปยื้อไปเลยไปนะอบตนะ
ทุกอย่างนี่
โอ้ผ่าเท่าจะแต้มือครับไอ้สุทัศน์ก็
แน่นอน
ครับใกล้แล้วครับ
เราใครยังไม่ยากคือแกสุวัสดิ์
สุกๆหน่อยนะครับของขาวน้องปิ้ง
อ๋อล่ะกินปลาปิ้งแล้ว
สุกๆฮะ
โอ้
โอ้ ครับนี่นะครับ
นี่ยังรถนั่งเชียงไฮ้อย่างเงี้ย
ใกล้ละ ใช้เวลาน้อยนะครับเวลาเขาย่าง
จะรอดแล้ว ไปคนเดียวเนาะ
ดูนะครับ
ไข่สุกหมดเนาะ
เออ
หม้อแล้วไหนอู้ถึงเนาะ มันอึงมันเนาะมันจะว่าสุกแห้มยังเครียด
นั่นที่ว่า เดี๋ยว
นี่นะครับ
มามันสลับไปอย่าง
มันจะสุกหมดแล้วเนาะไม่หมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะมาชิมดูนะครับ
หันหน้าสองสามเตียนึงว่าจะ ไปแซวสองสามเตียนึงปลอม
ครับกับวัน พริก เจียวบอง
หายเลยเลยหายโอ้มาเขซ่อมแอร์บ่ซ่อม
ครับนี่แหละครับวันนี้เราจะกับ
เราพี่ก็มากับเอาเนี่ยจังหวะผมกะ
น้ำพริก เจียวบอง
เดี๋ยวผมเอาพี่มันนะกะ
ยกที่มาเขซ่อมแอร์ว่ะ
แม่อ๋อยนะครับ สูตรนี้อร่อยนะครับ
ที่สอง ยิงอย่างนั้นอ่ะอยู่ตู้อ่ะเนาะขับรถมามันก็ต้องพักกะอีนี่
เดี๋ยวรออึ่งกำนะครับ เออ
ผมพักเลยนี่อีนี่
โอ้
โอเคเนาะ
เปียก
มาแกะกันกำ
แวะตั้งแต่พูดนะพี่ไปแวะข้างทางอย่างนั้น
แกะกันกำ
มาถึงเชียงใหม่ทันทีอ๋องอีนี่เพิ่ม
ดูไอ้จงจิ้มพอนะครับ
ตัวตั้งนอกนี่มัน
มานะ
ย่างอึ่ง
จะได้ห่อ
ว่างปิ๊ก
เอาตัวที่มันไม่ค่อยสุกนี่ใส่ให้น้อย
ปิกจะได้
แต่ว่ามันสุกละสุกละ
บ้านนั่นอ้างปูปิกอ่ะ
สุกแล้วมันยัง
มันประกอบ
มันไม่ค่อยกรอบนะครับ
เสียห้า
นะครับ
ถ่ายอย่างเดียวจะปิ๊ก
เปิดอยู่ภาคห้าอยู่หันเซ็ตอยู่หัน
ไปถ่ายอย่างเดียวจะปิ๊กยังไงปุ่งไปพะเยาติ๊กเออลำพูนปิ๊กเหนือ
ไปสองหน้ากะ
ทิ้งอีเหรอ
นะครับ
เนี่ยมันยิงหันใส่จะเก็บไปฝันนะครับ
ทิ้งไฟได้อีว่ะ ทิ้งไฟเส้นนี้นะอีนี่วะนะ ไม่เส้นนี้แล้วก็ขึ้นสะพานลอยแล้วไอ้กลับ
ครับนี่แหละครับ
สูตรอันชีวิตคนบ้านนอกแตะๆเนาะอีเนาะเนาะ
ไปลำปางอีนี่ อันเรานะไปลำปางอีนี่ถ้าบอก
ใส่ไม่หีบ
ไปส่องมาด้วยตัวมือตัวเก่าเนาะครับเนาะ
มันเร็วมันไล่ ยางอ่ะ
อุ่นไว้เนี่ยนะไอ้นี่อุ่นมาเมื่อกี้มันดักกันว่านี่
ถามไปถามมา
ดังกันนี่นะ
หาไปเส้นแม่ลิ้มปุ่นกูเตือนเส้นไปหาบอกเคยมาสักเตือนอีกว่ะ
เอาจิ้มหมดเหรอเดี๋ยวนี่เอาพริกแจ่วบอง
เฮ้อคนใหม่เนาะ
หมูมันปิกกันหมดหมดยอมในเรา
พรีเซนเตอร์ใหม่มา
คร
แก้วหนึ่งั
บนี่ก็ได้แล้วนะครับ
อึงเนาะ
อึ่งย่าง
อึง มันนั่นซ่องได้สักตัวได้
อึ่งย่าง
ผู้ไทยไก่อ๋องผู้ไทยไก่
กระเกียด อ๋อ
โอ้เมืองนี่กะ
ผม
อันนี้นะครับ
คนเหนือคนเหนือ
กำพริกแจ่วบอง
ผมคนเหนือ
เนี่ย
<laughs>
คนเหนือ
ฮะเป็นไงบ้าง
ร่อยไหม
แม่ ครับอร่อยนะครับ
เยี่ยมแต่เข้าปากเลยเยี่ยมอยู่เลย
เดี๋ยว เขาจะแซวอีก
ครับ ชอบอู้เล่นกันเนาะหมูนี่เนาะ
โอ้ยไม่เหรอ
แต่ว่าไม่ได้ว่านะครับเพราะว่า คนใต้คนเหนือเป็นพี่น้องกันนะครับ
ครับ
แต่ภาษาอู้มันสวยงามแม่นไดร้อยจังหู
ภาษาอู้
อีสานก็สแกบ้อง
ลำ ลำแต๊ะๆเนาะ นะครับ
แต่ถ้าแต่ละยองอย่ายุ่งหำน้อยนะครับ ร้อยหีน้อยร้อยหี
อ๋อ
ครับได้ไอ้ไปจิ้มนะครับชิ้นนี้นะครับติดไข่ จิ้มพริกเจียวมองนะ
ที่น้ำแข็งเซเว่น
พริกเจียวมองแม่อ๋อย
นี่ ลายได้
แต่ตัวรถยนต์อะไรได้เมื่อกี้เก็บน้ำแข็งงั้นเหรอบิ๊กเตะควัน
ลองอร่อย กระดูกกรอบปะ
จะเอาบะยังแหมนั่น
กรอบครับ
แปะมาก่อน
สุดยอดนะครับ
ผมรอก็
จะเอาอย่างแหมกับไปฮะ
อึ่งย่าง มะเขือย่างนะครับ
เออ
จิ้มน้ำพริกแจ่วบองนะครับ
อันนี้ใครออกครับเปิ้ลอยู่
ครับชีวิตคนบ้านนอกจะจิ้มพอนะครับ
นั่น
เรียบร้อยยัง
ไทยกับเปิ้ลเนี่ยเราก็ไม่ได้ออกอี
ติดไข่ น้ำพริกแจ่วบอง
ว่า
รับรองนะครับสูตรนี่สุดยอด
เออ
ทั้งมัน ทั้งอร่อย ไข่กับล้ำกระดูกกรอบนะครับผม ทำง่ายๆนะครับ ตอนนี้เทศกาลกินกบกินเขียดกินอึ่ง
ซุกนี่
ครับกำพริกแจ่วบอง ของแม่อ๋อยนะครับ
อันนี้ปืนลูกซองยังอยู่นะ
ครับนี่ชีวิตคนบ้านนอก จะเอาสูตร ย่างอึ่งกับน้ำพริกแจ่วบองนะครับ อร่อยนะครับ เราไม่ทำดู <laughs> ครับผมเป็นไงบ้างครับชอบไหมครับ
มีแต่ไขเนี่ย
ชอบก็กดไลค์นะครับ ใช่ผมกดแชร์นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับขอบคุณครับ
เอา กินแล้วนี่
ทีมงาน